สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนลครับ แล้วก็ FC น้องต้นข้าวสุปรียา ทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันวันจันทร์กับวันสำคัญนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 10 นะวันนี้วันปิดชดเชยนะครับสำหรับ คนที่ทำงาน รับราชการหรือว่าทำงานประจำนะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ ถ้าใครคิดจะไปติดต่อราชการก็เลื่อนไปก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นะวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่อากาศเย็นสบายนะครับนะเย็นสบายท่ามกลาง อิทธิพลของ พายุดิเปรสชันก็ยังมีอยู่นะครับนะฝนก็นะตกปรอยๆนะครับ บรรยากาศครึ้มเลยนะครับ ไม่มีแสงแดด แล้วก็ในบางพื้นที่นะก็ยังมีประสบภัย นะอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวเหนือ แล้วก็พี่น้องชาวที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำนะเจ้าพระยานะครับลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำเจ้าพระยาลุ่มน้ำโขงนี่ยังมี นะพื้นที่เยอะอยู่นะครับอย่างปีนี้น้ำโขงยังไม่ได้เอ่อ แต่ว่าน้ำเจ้าพระยานี่เอ่อมานานแล้วนะครับ ก็ต้อง ส่งกำลังใจไปให้พี่น้องนะครับ ที่อยู่ตามลุ่มน้ำนะปิงวังยมน่าน นะกับลงเจ้าพระยานี่แหละนะครับ มันก็ ทำให้นะเกิดน้ำท่วมได้นะครับ พืช ปลูกข้าวปลูกอะไรไว้ก็เกิดน้ำท่วมเสียหาย ก็เอาใจช่วยทุกคนนะครับ นอกจากนั้นก็พี่น้องที่อยู่ในชายแดนนะครับ ทั้ง 7 จังหวัดนั่นแหละ จังหวัดอุบลนะครับ จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ สระแก้ว จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ถือว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เมื่อก่อนเราก็คิดว่ามันพอจะสบายๆอยู่กับญาติพี่น้อง แต่ทุกวันนี้นะครับญาติของเรานะมันกลายเป็นหอกข้างแคร่ก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ ขอให้ปลอดภัย ส่งกำลังใจให้พี่น้องทหารหาญนะครับ ลูกหลานไทยทุกคนนะครับ ขอให้ปลอดภัย จากภัย การปะทะครั้งนี้นะครับ ให้ปลอดภัยทุกท่าน ก็เสียใจนะครับกับความสูญเสียในทุกด้านนะครับ ไม่ว่าประชาชนหรือว่าทหารก็ตาม วันนี้นะครับในฐานะที่เป็น FC ของน้องต้นข้าวนะครับ ก็ นะพวกเราทุกคนนะครับ ก็ส่งนะรวบรวมพลังใจนะผ่านคลื่นผ่านช่องทีธงธรชาแนลเนี้ยนะครับ ไปให้กำลังใจพี่น้องทุกคนที่อยู่ชายแดนนะครับ ขอให้มีความสุขกันแล้วกัน โอเคนะครับ ถ้าหากว่ามีความทุกข์ก็มาคลายบ้างนะครับ เปิดดู YouTube เปิดอยู่ในเพจต่างๆนะครับ ฟังเพลงน้องต้นข้าวสุปรียานะก็จะมีความสุขเอง หลายคนก็อาจจะโอ้ตายแล้วน้องต้นข้าวเป็นใคร น้องต้นข้าวเป็นใครนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก พี่น้องหลายคนอาจจะไม่รู้จัก มันไม่เหมือนกับ FC ตัวยงอย่างพวกเรา นะแต่ว่าผมเชื่อเลยนะถ้าใครได้ นะได้สัมผัสนะได้ฟัง นะได้ฟังเสียงน้องต้นข้าวครั้งแรกนี่นะครับรับรองเลย <laughs> มันจะขาดไม่ได้ เพราะว่าเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์อย่างนี้นะครับหายากนะครับหายากจริง ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันเคยมีนะครับแต่ว่ามันหายาก ถ้าเราย้อนไปในอดีตก็จะมีหลังจากที่พุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตไป มันก็จะมีน้อง มียุ้ยญาติเยอะนะครับก็มาเป็น นักร้องนะครับที่วัยรุ่นแต่ร้องเพลง พุ่มพวงดวงจันทร์ได้เพราะมากได้เหมือนกัน อันนั้นก็เป็นเอกลักษณ์ของยุ้ยญาติเยอะเดี๋ยวนี้ยุ้ยก็เขาเป็นยุ้ยแล้วครับสมชื่อแล้ว <laughs> แต่มาในยุคนี้นะครับก็น้องต้นข้าวสุปรียาก็มา จุดประกาย นะมาฉุดกระแสนะครับวงการลูกทุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดแล้วพูดอีก นะก็ดีใจนะครับกับทุกวันนี้นะครับงานนะน้องต้นข้าวนี่โอ้รับไม่หวาดไม่ไหว นะยิ่งกว่านะซูเปอร์สตาร์นะ อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับในขณะที่ยังไม่มีเพลงตัวเองนะจะว่าไม่มีเพลงตัวเองก็ไม่ได้นะเพราะมันเคยมีนะน้องเคยมีเพลงขอพร พรปู่ศิลานะน้องเคยร้องไว้นะ เพลงพรปู่ศิลาเนี่ยไม่ดังไม่ติดกระแสเพราะอะไรเพราะว่ามันยังไม่อยู่ในร่อง ยังไม่ได้อยู่ใน พูดง่ายๆยังไม่ได้ใช่ไม่ใช่สไตล์ของน้องนะไม่ใช่สไตล์ของ FC FC ยังไม่นะครับเนี่ยก็ยังขาดอะไรหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวขาดนิดขาดหน่อยนะ <laughs> ฉะนั้นเพลงนี้ก็เลยยังไม่เป็นกระแส นะก็เป็นเพลงที่น้องบันทึกเพลงครั้งแรกนะครับเพลงแรกที่ ก็ได้ทำไว้นะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นกระแสนะ <coughs> FC ที่ติดตามน้องครับน้อง ต้นข้าวเนี่ย น้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ยเขาไม่ได้ติดตาม ผลงานเพลง อะไรเขาติดตามลีลาการร้องของน้องต้นข้าวร้องเพลงใครก็โอเคหมดเลย ร้องเพลงผู้ชายน้องก็ร้องได้นะ ร้องเพลงผู้หญิงร้องเพลงศิลปินเก่าๆน้องก็ร้องได้หมดเลยนะจับเพลงอะไรมาร้องเนี่ยน้องเข้าถึงหมดเลย นะเข้าถึงหมดเลยนะครับเนี่ยถ้าผมเป็น คนที่พอจะบอกน้องได้เพราะว่าเพลงเปิดตัวในช่วงเนี้ยในขณะที่ยังไม่มีเพลงตัวเองนะถ้ายังไม่ได้ติดถ้ามันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ ผมอยากให้น้องเปิดตัวได้เพลงอะไรสาวเมืองกาญโอ้โหเพลงนี้สุดยอดเลย นะสาวเมืองกาญ นะมันจะได้เข้าเลยนะครับสาวเมืองกาญ นะที่นะคุณดวงตาร้องไว้นะน้องเคย featuring กับคุณดวงตาด้วย นะเพลงนี้นะถ้าเปิดตัวนะถ้าเอาเพลงนี้มาเปิดตัวมันจะเข้าเลย <laughs> น้องร้องได้ดีด้วย เพลงเพราะด้วยนะสาวเมืองกาญจน์นะถ้าใครยังไม่ฟังก็ไปฟังไม่เต็มๆนะสาวเมืองกาญจน์ เพลงเพราะเนี่ยนะครับในขณะที่น้องยังไม่มีเพลงตัวเองเนี่ยก็เอาเพลงนี้ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมไปดูคลิป นะไปเห็นคลิปคุณครูนิวนะครับก็ได้ คุยนะครับทำคลิปคุยกับคุณย่ากับน้องต้นข้าว นะคุยสัพเพเหระในเรื่องราวต่างๆความเป็นไปความเป็นไป นะมันก็ทำให้ FC ที่เราอยู่ข้างนอกอยู่ไกลๆเนี่ยได้คำตอบ หลายเรื่องนะครับได้รู้เรื่องราวระหว่างเรื่องราวของน้องต้นข้าว น้องต้นข้าวกับคุณย่า นะเราได้รู้ว่าเพราะว่าเราเห็นภาพในช่วงที่น้องเริ่มมีกระแสเนี่ยเห็นภาพญาติญาติมาหลายคน นะ FC หลายคนก็มีความคิดว่า นะเพราะว่าตอนออกมาครั้งแรกที่เข้าไปอยู่ในดวลเพลงชิงทุนนะครับบอกว่าน้องอยู่กับย่าสองคน นะไปเช่าบ้านอยู่สองคนนะมันเหมือนกับว่าไม่มีญาติ <laughs> ข่าวออกมามันเหมือนคนไม่มีญาตินะสู้ชีวิตด้วยกันสองย่าหลาน นะแต่พอน้องมีกระแสหน่อยมีญาติมีพี่มีป้ามียายมานะ FC ก็เป็นห่วง นะก็ได้คำตอบเมื่อวานนี่แหละนะครับที่ผมได้ดูในคลิปของคุณครูนิวนะครับได้คุยกับคุณย่านีกับ น้องต้นข้าวก็รู้ว่านะครับได้คำตอบว่าญาติจริงๆนะไม่เคยห่างกันเป็นคนที่มีญาติเยอะ นะก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งกันไปไหนนะย่านีตอบนะครับกับน้องต้นข้าวก็บอก นะก็ได้คำตอบว่าไม่ใช่เขาเข้ามาเพื่อ นะอยู่ในช่วงที่น้องมีความสุขไม่ใช่นะครับได้คำตอบแล้วพวกเรา FC ก็สบายใจนะครับก็ดีใจด้วยนะครับที่มีญาติพี่น้องมาช่วย นะไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาช่วยนะมันจะได้ไว้วางใจกัน แล้วก็พูดถึงเรื่องค่าตัวเรื่องเงินเนอะน้องต้นข้าวก็อารมณ์ดีย่าก็อารมณ์ดีนะ ย่านีกับน้องต้นข้าวกับคุณครูนิวนะครับคุยกัน3คนแล้วก็ที่ออก หน้าจอก็มีย่านีอยู่ย่านีกับ <laughs> น้องต้นข้าวนะลินสักปัน นะคุณครูนิวเป็นคนถามแล้วก็ถ่ายคลิปด้วย นะบอกว่ามีอยู่ตอนหนึ่งช่วงหนึ่งที่บอกว่านะค่าตัวนะครับของคุณครูนิวเนี่ยหลายคนบอกว่าโหกักค่าตัวทีละ 4-5 หมื่นนะมีข่าวเนาะ นะในคลิปนี้ก็จะได้คำตอบนะครับก็ ทุกครั้งที่ไป ค่าตัวก็ประมาณ1,000แล้วแต่ญาติจะให้ ก็ให้1,000นะครับบางทีก็ไม่อยากได้นะครับแต่ว่าย่านีก็บอกว่าไม่ได้ ยังไงก็ต้องให้นะเพราะว่าคนที่ดูแลทุกอย่างดูแลเรื่องการเปิดซาวด์แทร็กดูแลเรื่องการจัดคิวเพลงการรับงานเป็นผู้จัดการนะพูดยังไง นะย่านีว่าต้องได้ต้องเอานะ แล้วก็คุณครูนิวก็ถามอีกคำหนึ่งนะ ถามน่ารักถามแบบเปิดเผยมันได้คุยกัน ว่าผมเนี่ยสมมุติว่าถ้าผม สมมติว่ามีไปออกงานเสร็จแล้วก็เริ่มมีกระแสถ้าเกิดว่ามีรายได้สักล้านหนึ่ง นะมีรายได้สักล้านหนึ่งนะญาติดีจะให้ผมได้ถึงแสนไหมผมจะมีรายได้ถึงแสนไหมวะ โอ้ญาตินีก็ตอบน่ารักครับ ตอบน่ารักญาตินีก็บอกว่าโอ้โหไม่ได้ละแสนหนึ่งอ่ะ นะต้องมากกว่าแสนนะครับต้องได้ 2-3 แสนนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นคำตอบที่เขาคุยกัน นะเป็นคนที่ทำงานเนี่ยพูดง่ายๆ เขาทำงานด้วยความเข้าใจกันผมอยากจะให้ นะทำแบบนี้ไปนานๆนะครับให้อยู่ด้วยความเข้าใจกันมีอะไรก็เปิดเผย นะทีมงานเนี่ยนะครับนะน้องเนี่ยติดกระแสแล้วนะครับเป็นกระแสแล้วนะเป็นขวัญใจ เป็นลูกสาวของมหาชนละนะพูดง่ายๆเป็น FC ของคนไทยทั่วประเทศ แล้วก็คนไทยที่อยู่ต่างดาวที่ไปทำงานต่างชาติด้วยนะทำงานที่ต่างประเทศ แล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาวเนี่ยนะครับเป็น FC ของน้องเยอะมาก นะสปป.ลาวนะที่ฟังใช้ภาษาเดียวกันกับพวกเราเนี่ย นะแล้วก็พี่น้องนะเขมรนะเวียดนามหรือเกาหลีหรืออะไรที่อยู่ต่างประเทศนะเป็น FC น้อง ก็ถือว่าน้องเนี่ยนะครับเป็นขวัญใจเป็นลูกสาว นะแฟนๆนะครับทั่วโลกเลยนะนั่นแหละนะครับ ทุกเพศทุกวัยด้วย อยากจะให้ทีมงานนะครับให้มีความรักและสามัคคีกัน อย่าได้ทะเลาะกัน พูดง่ายๆให้วางแผนร่วมกันมีอะไรก็เปิดเผยกัน นะผมเห็นในคลิปแล้วมีความสุขด้วยนะครับเห็นน้องมีความสุขหยอกล้อกันพูดคุยกันอย่างเปิดเผยย่าก็เปิดเผย นะคุณครูนิวก็เปิดเผยอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องคุยกันนะครับคุยกันให้มันชัดแจ้งนะครับ แล้วก็เรื่องดราม่าเรื่องอะไรที่มีคนจะปั่นกระแสเรื่องอะไรต่างๆก็ตามนะ มันอันตรายเรื่องหนึ่งก็คือเวลาเรามีกระแสนะคนที่นะโด่งดังขึ้นมาเนี่ย นะมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่ง คนพวกหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นคู่แข่ง นะคนที่อิจฉานะมันมีอยู่นะคนที่อิจฉาเนี่ย มันพยายามจะสร้างเรื่องราวนะครับยากสร้างกระแส นะปั่นเสี้ยม นะมันจะทำให้นะทีมงานแตกกันนะครับแล้วก็มีคน โอ้นะพูดนั่นพูดเนี่ยแย่เล็กแย่น้อยนะให้แตกแล้วก็สร้างเขาเรียกบูลลี่กัน นะสร้างปัญหาตรงนี้แหละครับมันจะทำให้สะดุดผมเห็นนะนักร้องที่มีกระแสหลายๆคนดาราที่มีกระแสหลายคนเนี่ยมันก็จะสะดุดตรงเนี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะโดยเฉพาะทีมงานนี่แหละครับพี่เลี้ยง นะสตาฟนะผู้จัดการนี่แหละครับมันจะเนี่ยพอผลประโยชน์เนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาขอให้คุยกันไว้ดีที่สุด นะยังไงนะครับถ้าหากว่าเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ก็ดีนะ ระหว่างคุณครูนิวนะครับก็ทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ดีๆว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ก็คุยกันเลย นะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยคุณครูนิวก็ต้องนะพูดง่ายๆอยู่ใน ทำบทบาทของผู้จัดการนั่นแหละนะรับงานพิจารณางานดูแลนั่นแหละนะครับ ดูแลทุกอย่าง นะยังไงก็ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรดีกว่า เพราะว่ามันมีปัญหานะในอนาคตถ้าหากว่า นะถ้ามีอะไรขึ้นมาเนี่ย ในขณะที่รักกันนะพูดอะไรก็ได้นะอะไรก็ได้อะไรก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหมีความน้อยอกน้อยใจทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้คนนั้นก็จะบอกอย่างนี้คนนี้ก็จะบอกงั้นนะมันจะอ้างกัน มันจะเหมือนไทยกับเขมรเนี่ย นะเวลารักกันเนี่ยโอ้ยไม่มีปัญหานะครับ พอทะเลาะกันเห็นไหมครับ ต่างคนก็ต่างอ้าง นั่นแหละนะครับ ก็ยังไงก็เราไม่อยากให้มีปัญหานะก็อยู่ให้เป็นขวัญใจพวกเรานานๆไหนๆนานทีนะ30-40 ปีกว่าจะได้ นะได้เจอเนี่ยศิลปินในดวงใจนะ ทำให้คนแก่ๆนะครับ อย่างพวกเราเนี่ยมีความสุขหลายคน ผมจำได้พูดคุณชาติชายมั้งชาติชายหรือวันชาตินะผมจำไม่ได้นะ ที่อายุ 84 ปีนะถ้าจำผิดขออภัยด้วย โอ้ท่านมีความสุขมากนะครับ นั่นแหละครับ FC ที่อายุมากที่สุดคือ 84 ปีนะ <coughs> 70 60 70เยอะแยะมาก นะขอให้พวกเรามีความสุขไปนานๆนะ ขอให้ทีมงานรักกันนะครับ ขอให้น้องต้นข้าวรักษาสุขภาพนะครับ รักษาบุคลิก รักษาสิ่งที่ดีๆนะพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ขอให้เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียนนะครับ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนๆนะครับ เป็นลูกหลาน ที่ดีนะครับเป็นหลานที่ดีของคุณย่านะคุณย่าก็ขอให้เป็นย่าที่ดีของน้องต้นข้าว นะเป็นที่นะ พึ่งพาอาศัยนะครับของน้องต้นข้าวนะครับ คุณครูนิวก็ขอให้เป็นที่ปรึกษาที่นะพวกเราสบายใจ นะขอให้ทุกคนนะครับนะพวกเรามีความสุขร่วมกันนะขอให้เดินทางมาในเส้นทางแห่งความสุขนี้ไปนานๆนะรักษาบรรยากาศนี้ไว้ให้นานๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ยาวไปหน่อยต้องขออภัยนะครับ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้ากันแล้วกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ